ท่านประธานที่เคารพ กับผมนายอดิศรเพียงเกษ สสแบบบัญชีรายชื่อ พรรคเพื่อไทย จากจังหวัดขอนแก่น ผมลุกขึ้นอภิปรายเกี่ยวกับเรื่องศาล จะพูดเฉพาะเรื่องศาลยุติธรรม ที่ผมได้ติดตามและอภิปรายเมื่อ พระราชบัญญัติงบประมาณปีที่แล้วที่สภาแห่งนี้ครับ ผมอยากถามทางกรรมาธิการทั้งหมด ท่านได้สอบถาม เงินที่ผมติดใจ ที่คู่ความไม่ว่าโจทก์จำเลย เอาเงินไปวางศาล จะเป็นค่าธรรมเนียมก็ดี จะเป็นเงินประกันตัวก็ดี เงินเหล่านี้ เจ้าของทรัพย์ก็คือโจทก์หรือจำเลยคนที่วาง แต่ปรากฏว่าที่ศาลยุติธรรมนี่แหละครับ เอาเงินเหล่านี้ไปฝากในธนาคาร เอ่ยชื่อคือธนาคารกรุงไทย พอเข้าสู่ระบบธนาคาร มันเกิดดอกเบี้ยครับ ผมเนี่ยติดใจตั้งแต่เป็นทนายความ เจอศาลยุติธรรมที่เป็นเพื่อนกันก็ถาม ศาลบางคนว่าคุณอย่าพูดได้ไหมเรื่องนี้ศาลก็รู้ว่าผิด หมายความว่าดอกเบี้ยที่เกิดขึ้นจากเงินประกันตัว3 ปี 2 ปี 5 ปีแล้วแต่ความยืดยาวของการพิจารณาความ ศาลเอาไปสู่ระบบการคลัง ดอกเบี้ยนี้เวลาคดีสิ้นสุด ไม่คืนให้แก่เจ้าของเงินครับ ศาลเอาไปเป็นสวัสดิการของศาล ผมยังติดใจอยากถามกรรมาธิการว่า ปีนี้ท่านได้ถามเรื่องนี้ให้แก่กับผมหรือเปล่า แล้วทางศาลยุติธรรมท่านตอบว่าอย่างไร ปกติถ้าเขาเอาทรัพย์ผู้อื่นไปนี่เขาเรียกว่าลักทรัพย์ หรือว่าลักทรัพย์โดยสุจริตมีเหรอครับ ผมเรียนเฉพาะว่ามาตรา334เนี่ยลักทรัพย์โดยทุจริต ผมไม่อยากให้เกิดข้อครหาด้วยความเคารพมีอยู่ศาลเดียว ที่คนเคารพ ศาลอื่นไม่ต้องเอ่ยถึงแล้วครับ เพราะคนอภิปรายก่อนหน้านี้ได้พูดไปแล้ว เหลือศาลยุติธรรมเท่านั้นที่เราพอจะฝากผีฝากไข้ไว้ได้ แต่ตำหนิตรงนี้ท่านต้องตอบกรรมาธิการต้องตอบว่า ทำไมไม่คืนดอกเบี้ยให้แก่คู่ความ ท่านเอาไปเป็นสวัสดิการของท่านท่านมีระเบียบ ท่านจะอ้างว่ามีระเบียบ ระเบียบนั้นก็ขัดต่อกฎหมายที่ผมได้อภิปรายไป จึงถามด้วยความเกรงใจครับ อย่ากระทำผิดเสียเองสิครับ เขาไปพึ่งศาลนี่เขาจะหากินกับความทุกข์ยากความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนที่ต้องเอาเงินไปวางศาล พอถอน กลายได้เฉพาะเงินต้นมา จึงถามด้วยความจริงใจและอยากจะทราบคำตอบจริงๆถ้าอยากจะได้ก็ต้องออกเป็นกฎหมาย อยากจะได้ต้องออกตามเป็นระเบียบ ท่านชี้ไปคนอื่นว่าทุจริต หรือไม่ชอบแต่ว่าสามนิ้วชี้เข้าศาลยุติธรรมเนี่ยเรื่องนี้ มีบางคนบอกว่าอดิศรอย่าไปเสี่ยงนะ คุณก็มีคดีอยู่ศาลอาญาอยู่ อันนั้นก็เรื่องคดีครับแต่ว่าเรื่องหลักการเนี่ย ต้องคืนทรัพย์ให้แก่เจ้าของทรัพย์ ดอกเบี้ย มันกี่ร้อยล้านนะครับปีหนึ่ง กี่พันล้านแล้วครับ กี่พันล้านเนี่ยนะครับ ที่ผมพูดเนี่ยไม่ใช่เงิน110 20 บาท เพื่อความยุติธรรมตราชูที่ท่าน ได้ทรงเกียรติ ได้ทำหน้าที่อันสูงศักดิ์ คืนให้แก่ผู้ที่เดือดร้อนนะครับ อย่าเอา ทรัพย์สินของคนอื่นไปเลย ยักยอกหรือเปล่าผมไม่ทราบ แต่ว่าลักทรัพย์หรือไม่ยิ่งไม่รู้ครับแต่ศาลทำอย่างนี้ ขอคำตอบจริงๆนะครับท่านกรรมาธิการครับ ปีที่แล้วผมถามท่านวิสารเตชะธีรวัฒน์ท่านได้ตอบผม ปีนี้ต้องได้คำตอบนี้หรือว่า ขอกันกิน <laughs> แม่อย่าไปพูดเลยศาลไม่มีเงินใช้ก็มีเงินนี้แหละเป็นเรื่องสวัสดิการ อดิศรอย่าไปพูด รู้แล้วมันอายเขา อย่างนี้มันเกิดขึ้นได้ยังไง นะครับท่านประธานครับ ผมขอให้เป็นความลับในที่ประชุมเรานะครับศาลยุติธรรมไม่ต้องได้ยินครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับต่อไปท่านคำพองเทพาคำนะครับผู้แปรยติเชิญครับ
เรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพครับผมคำพองเทพาคำผู้แทนราษฎร พรรคประชาชนบัญชีรายชื่อสัดส่วนภาคอีสาน